สวัสดีครับนะครับ หายหน้าหายตาไปนานนะครับฮะวันนี้จะมาไลฟ์ประเด็นสำคัญซึ่ง หัวข้อตรงนี้มันจะไปอยู่ใน คอร์สออนไลน์ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าเมื่อประมาณ น่าจะวันสองวันที่แล้วนะครับพอดี ผมส่งคอร์สเข้าไปอยู่ใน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  Skilllen นะฮะก็คือส่งไปทางเมลนะฮะ ทีนี้เขาก็ตอบรับมาอย่างดี ทีนี้ผมก็เลยคุยกับ หนึ่งในผู้ก่อตั้งของ Skilllen นะฮะว่า เรื่องคอร์สออนไลน์เนี่ยผมก็อยากจะสอนแต่ว่า มันจะมีเนื้อหาบางอย่างซึ่งผมจะขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วนะผมจะเขียนเป็นคอร์สเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่า อยากจะขอความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า ผมควรที่จะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงนะอยู่ในคอร์สนะฮะทีนี้ เรื่องของ work at home เนี่ยนะฮะ จะบอกว่า ผมเนี่ยทำมานานแล้วนะและโดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยมีการทำ work at home เนี่ยเยอะมากนะครับโดยเฉพาะใน ยู เอส เอ แล้วก็เยอรมันนะครับแล้วก็มีอีกอีก สี่ห้า ประเทศซึ่งเขาทำงานอยู่กับบ้านเนี่ย หารายได้ผ่านอยู่กับบ้านเนี่ยตลอด นะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงฮะว่า เศรษฐกิจล่มหรือหรือเรื่องต่างๆประดังเข้ามาหรือมีวิกฤตเงี้ยเราจะเดินทางมาทำเราจะทำงานไม่ได้นะ ทีนี้การทำงานอยู่ในในที่บ้านเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมผมได้ได้สัมผัสมานะครับหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนะซึ่งผมก็ทำงานอยู่กับบ้านตลอดนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวขอดื่มน้ำก่อนนะฮะ ในห้องนอนเนี่ย จัด work at home เนี่ยไม่ยาก work at home คืออะไรก็คือสถานที่ทำงาน ซึ่งเราทำงานอยู่กับบ้านเนี่ยแหละครับทำงานง่ายๆผ่านคอมอยู่กับบ้านขอให้คุณมีถ้าเกิดไม่มีคอมนะ ก็มีมือมือถือมือถืออยู่เครื่องเดียว นะครับแล้วโหลดแอปพลิเคชัน นะที่มันมีจะมีเว็บเว็บหนึ่งอ่ะแล้วก็เพจเพจหนึ่งที่เขาเขียนว่า มีแอปพลิเคชันตัวไหนบ้างซึ่ง สามารถที่จะทำ work at home ได้หมายถึงว่าสามารถประชุมผ่านออนไลน์ได้สามารถคุยกับลูกค้าผ่านออนไลน์ได้ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย work at home ของผมก็คือว่าดูฮวงจุ้ยผ่านออนไลน์ซึ่งตอนนี้เนี่ย เริ่มจะมาใช้ จริงๆผมเริ่มใช้เนี่ยตั้งแต่ปีปีที่แล้ว นะปีที่แล้วรวมๆมาถึงตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งปีกับอีกสองเดือนพอดีนะฮะนั้นระบบการดูฮวงจุ้ยแบบออนไลน์เนี่ยนะ ก็จะเกิดจากการที่ video call ใช่ไหมครับผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชันซึ่งลูกค้าปกติแล้วเวลาเขาจะให้ผมดูเนี่ยนะผมจะมี ไลน์ ของเขาอยู่แล้วแล้วตัวผมก็จะมี ไลน์ ส่วนตัวใช่ไหมครับ ก็ก็จะดู video call ผ่าน ไลน์ นะครับ โดยเสียค่าใช้จ่ายน้อยมากนะไม่เหมือนกับที่ว่าเรียกสินแสไปจัดนะครับสินแสต้องต้องมีค่าเดินทางใช่ไหมครับแล้วก็บางคนเรียกเชิญสินแสไปดูก็ต้องมีค่าเดินทางให้เขาแล้วก็ค่าอะไรอื่นๆอีกใช่ไหมซึ่งซึ่งมันก็หลายหมื่นแต่ตอนนี้เนี่ย สถานการณ์เปลี่ยนไป นะ work แบบ at home หรือการดู video call ดูฮวงจุ้ยผ่าน video call เนี่ยก็ หนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะเวลาดูบางคนเนี่ยสะดวกดูแบบแต่ละห้องแต่ละห้องอ่ะคือแยกโซนแต่ละห้องไม่จำเป็นต้องดู area บ้านทั้งหมดใช่ไหมฮะบางคนมีงบจำกัด ก็สามารถดูแยกห้องได้อย่างเช่นผมไปดูห้องน้องที่เขาเพิ่งคลอดเนี่ยนะฮะ ก็จะดู area area เดียวนะซึ่งตรงนี้ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสองประมาณ สองพัน นะประมาณ สองพัน ทีนี้มาว่าถึงว่าการจับ work at home ในห้องนอนจัดไง นะในห้องนอนเราเนี่ยฮะ หนึ่งผมมองว่ามันมันมีความเป็นส่วนตัวนะครับมีความส่วนตัวสูงนะครับสำหรับคนที่มีห้องนอนเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะฮะสามารถจะจัดเป็นแบบ work at home หรือการทำงานแบบอยู่ในบ้านได้เลยโดยคุณต้องหาพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับในการที่จะจัด working ตรงนี้นะฮะในในในห้องนอนของเราฉะนั้น จัดง่ายมากๆเราต้องดูว่า พื้นที่ของเราเนี่ยปกติเราเราใช้พื้นที่ไหน นะ เราถนัดพื้นที่ไหนเราจัดตรงนั้นก่อนนะครับส่วนทิศที่เราเราเราจะดูเนี่ย ผมจะลงรายละเอียดทีหนึ่งซึ่งเรื่องตรงนี้ผมจะสอนเป็นคอร์สเป็นคอร์สฟรีนะครับย้ำนะครับเป็นคอร์สฟรีนะครับผมจะสอนให้นะฮะผมยินดีมากๆที่จะช่วยเหลือเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับซึ่งติดขัด นะฮะเรื่องต่างๆซึ่งตรงนี้ผมผมไม่ขอเอาอะไรเลยนะครับผมต้องการ เผยแพร่วิชาความรู้ให้ฟรีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกและแจ้งรายละเอียดอีกทีว่าผมจะ มีคอร์สแบบไหนบ้างแล้วก็รายละเอียดของคอร์สเนี่ย ซึ่งผมจะสอนให้ฟรีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอ่าซึ่ง รายละเอียดมันเยอะนะตรงนี้เอาเอาคร่าวๆก่อนซึ่งการจัดแบบ area แบบ ทำงานในห้องนอนเนี่ยนะเราก็ต้องเลือกไฟจุดที่มีไฟเยอะ นะเยอะที่สุดแต่ว่าขอร้องอย่างเดียว นะไฟที่อยู่ด้านบนของเราเนี่ยนะห้ามลงมานะที่หัวของเราโดยตรงเพราะว่าเพราะว่ามันผิดหลักฮวงจุ้ยไงนะฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานเนี่ยนะปกติแล้วนะ จะไม่ควรมีไฟ แยงลงมาที่หัวของเราศีรษะของเราโดยตรงนะครับซึ่งพลังชีมันมันจะกระจายเกินทำให้เป็น หมายถึงว่าภาษาของฮวงจุ้ยเขาเรียกว่ามันมาเป็นโทษ กับกับตัวของเรา ฉะนั้นเนี่ยไฟอยู่ในระดับ บางคนมี soft light ของผมผมเนี่ยมี soft light นะฮะส่องมาด้านข้างนะฮะของใบหน้าหรือไม่ก็บางคนถนัดแบบสาดเข้ามาเลย ก็ก็โอเคแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดไฟมันสาดมาแล้วเนี่ยมัน มันดูมันแสบตาเกินนะฮะมันดูแบบไม่ไม่ soft มันดูไม่ไม่สวยงามฉะนั้น soft light บางคนมีอยู่แล้วใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ไฟควรที่จะอยู่ area ของ ของด้านหน้าของเรานะครับเวลาเราทำงานเวลาเรา working อ่ะ work at home เนี่ยกับลูกค้าหรือประชุมหรือ conference เนี่ยนะฮะ ไฟควรจะอยู่ด้านหน้าของเรา เพื่อให้ไฟเนี่ยส่องเข้ามานะหรือบางคนอาจจะใช้แบบแสงธรรมชาติแสงธรรมชาติเวลาประชุมเนี่ยก็คือ อ่าใช้แสงจากหน้าต่างนะครับโดยที่ใน area ของห้องไม่ควรเปิดไฟใช้แสงแบบธรรมชาติให้สาดเข้ามานะครับอันนั้นก็สามารถใช้ได้นะฮะในลักษณะที่เราจะประชุมตอนกลางวันนะครับหรือคุยคุยงานตอนกลางวันหรือตอนเช้านะแสงที่สวยมากๆอย่างหนึ่งคือแสงที่เออมันมันมันกระลิ้มกระเหลี่ยมันมันมันเขาเรียกว่ามันมัน เหมือนโพเพอะครับเหมือนเหมือนฝนใกล้จะตกอันนั้นน่ะคือคือแสงที่สวยนะฉะนั้น ไม่ไม่ยากครับเวลาคุณจะทำงานอยู่กับบ้านเนี่ยไม่ยากคุณต้องคุณต้องจัด area จัด area อะไรก็ได้ที่คุณอยู่แล้วตรงนั้นมีความสุขนะโดยเฉพาะ ทิศปีนี้เป็นทิศตะวันออกไอ้โทษโทษทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีที่สุดของปีนี้นะครับฉะนั้น ถ้าเกิดคุณไปนั่งหันหน้าอยู่ตรงทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ นะโดยตัวเฉียงเฉียงตัวเฉียงเฉียงแล้วเนี่ยจะรับทรัพย์ดีมาก นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ ไม่ตรงตรงเป๊ะๆอ่ะเราก็เราก็เราก็อาจจะนั่งอยู่ใกล้เคียงนะอยู่บริเวณบริเวณใกล้เคียงได้ฉะนั้น ไม่ยากผมบอกเลยไม่ยากนะฮะสวัสดีครับน้องโยสวัสดีครับน้าแดง นะฮะมีอะไรสอบถามได้นะฮะ นะฉะนั้น ประสบการณ์เรื่อง work at home เนี่ยผมผมมีมีอยู่ก่อนหน้าที่จะเกิดวิกฤตไวรัสแล้วผมบอกเลยนะ นะ เพราะผมเพราะผมก็เกิดวิกฤตมาก่อนไงผมก็เลยต้องต้องทำงานอยู่กับบ้านตลอดฉะนั้นไม่ยากครับไม่ยากแล้วผมบอกเลยว่าฮวงจุ้ยเกี่ยวกับการทำงานในอนาคตเนี่ยนะจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ นะไม่จำกัดเฉพาะคนที่มีโต๊ะทำงานอย่างเดียวบางคนไม่มีโต๊ะทำงาน ก็สามารถหาจุดที่เป็น work at home ได้นะครับนะโดยจุดที่เป็น work at home สำหรับคุณ หาง่ายๆคือจุดที่คุณอยู่ตรงนั้นอ่ะบ่อยๆ นะแล้วก็ดูว่าพลังงานดาวแปดหรือพลังงานประจำปีปีนั้นอ่ะอยู่ตรงทิศอะไร คุณสูตรก็คือคุณก็จะ ไปนั่งหันหน้ารับทิศตรงนั้นนะครับ นะโดย แสงสว่างผมบอกแล้วว่าแสงสว่างเนี่ยถ้าเกิดไฟมันจี้ลงมาเนี่ยนะ ไม่ดีจี้ลงมาตรงหัวเนี่ยไม่ดีไฟต้องอยู่บริเวณโซน area ด้านหน้าด้านหน้าเราอย่างเงี้ยผมมี softbox ใช่ไหมครับผมก็ใช้ softbox softbox ดวง ซื้อมาประมาณ สองสามพันประมาณเอ้ยไม่ถึง สองสามพันดิประมาณประมาณพันกว่าบาท นะตัวนี้ผมซื้อประมาณพัน ไม่ถึงพันประมาณเก้าร้อยแล้วก็ซื้อไฟมาเติมนะครับ นะ ก็ถ้าถ้า ใครมีงบหน่อยก็ซื้อมาก็ซื้อมานะฮะมาใช้ได้เลยใช้ยาวอ่ะคุณทำหากินแบบยาวๆนะฉะนั้นการจัด area ในห้องนอนเนี่ยไม่ยากผมบอกเลยว่าไม่ยากนะครับแรกๆมันอาจจะดูฝืนๆหน่อยแต่ นะขอให้เชื่อผมถ้าเกิดคุณทำตรงนี้ได้ ถือว่า work มากๆนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ผมมีเงินเก็บส่วนหนึ่งเพราะว่าอะไรว่าผมผมไม่ต้องเดินทางไปข้างนอกไง ไม่ต้องไปนั่งรถเมล์กว่าจะถึงที่ทำงานโหออกไป ตีห้าหกโมงอย่างเงี้ยแล้วก็ไปฝ่าฟันรถติดต่างๆมันมันผมมองว่ายุคนี้มันมันไม่คุ้มแล้วนะครับมันไม่คุ้มแล้วฉะนั้นต่อให้วิกฤตไวรัสไม่เกิด นะหรือจะเรื่องอื่นๆอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดคุณปรับตรงนี้ได้ถ้าทำงานที่บ้านได้นะดีมากๆนะฉะนั้นฝากไว้ตรงนี้ด้วยห้องนอนห้องส่วนตัวของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผมบอกเลยว่า work มากๆเพราะว่าหนึ่งมันมีความเป็นส่วนตัวสูง ใช่ไหมครับ มันส่วนตัวแบบมากๆฉะนั้น เสียงรบกวนอ่ะหรือหรืออะไรต่างๆเวลาคนเรียกหรืออะไรเงี้ย มันมันก็จะไม่มีไงก็มีของเราคนเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น การทำงาน working work at home เนี่ยเวลาเราไลฟ์สดหรือเวลาเราจะประชุม conference กับลูกค้าหรือว่าเราจะคุยงานกับลูกค้าเนี่ย มันก็จะสะดวกมากแล้วก็ดูดูเขาเรียกว่าดูดูมีความ professional อ่ะสูง นะก็ฝากตรงนี้ไปด้วยว่า ตรงนี้หัวข้อนี้มันเป็นหนึ่งในคอร์สที่ผมจะเปิดสอนเป็นคอร์สฟรีด้วยนะครับซึ่งผมอยากจะช่วยมากๆให้กับเพื่อนพี่น้องนะครับซึ่งเคล็ดวิชาตรงนี้ผมบอกเลยว่า ไม่มีใครบอกไม่มีใครกล้าบอกคุณนะครับถ้าเกิดต่อให้คุณไปเรียนเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินประมาณประมาณคอร์สหนึ่งอะประมาณอ่ะบอกเลยว่าประมาณห้าพัน ห้าพันถ้าเกิดเป็นสินแสต่างประเทศ ต่างประเทศสอนเนี่ยก็หลายหมื่นนะครับบางคอร์สก็ประมาณ สาม สี่ ห้าหมื่นอย่างเงี้ยฉะนั้น บางคนเนี่ยเขาไม่สะดวกที่ไปเรียนขนาดนั้นฉะนั้น ผมก็อยากจะเผยแพร่วิชาตรงนี้นะฮะให้ทุกคนเนี่ยนำไปไปใช้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ ก็จะมีอีบุ๊กเขียนด้วยเดี๋ยวผมค่อยๆแจ้งแล้วกันว่าอีบุ๊กเกี่ยวกับฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานในอนาคตเนี่ย นะเรื่อง ฟังก์ชันการทำงานทั้งหลายหรือทิศต่างๆนะ เมื่อ โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมีการพลิกกลับหัวองศาของโลกเนี่ย ลักษณะการหาฤกษ์จะเปลี่ยนแปลงไปโดยปริยายนะครับนะฤกษ์ที่เราใช้อยู่จะไม่ใช่ฤกษ์แบบที่เราใช้อยู่ปัจจุบันแล้วนะฮะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเรื่องค่อนข้างจะไกลตัวแต่ว่าผมผมอยากจะมันจะมีฟังก์ชันเนื้อหาบางอย่างที่ผมผมเขียนไว้ซึ่งอ่ามันจะมี อ่าบางคนเนี่ยเขาอยากจะอ่านนะ เป็น pattern แบบอนาคตแต่ว่าก็จะมี pattern แบบปัจจุบันซึ่งเขาสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผมก็จะมีสอง pattern ให้เลือกตอนตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ก็ฝากไปด้วยว่าเรื่อง working at home นะครับตอนนี้ เนี่ย ผมทำมานานแล้วนะครับแล้วก็ผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะทำเป็นด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนควรที่จะปรับตัวได้แล้วนะครับนะการที่ว่าออกไปทำงานทุกวี่ทุกวัน หนึ่งคุณต้องเสียตังค่ารถนะครับเสียบางคนไม่มีรถขับก็นั่งรถเมล์ใช่ไหมครับอ่าไหนจะเดินทางกลับเนี่ยผมว่านะค่าเดินทางเนี่ยอย่างต่ำคุณต้องมีประมาณประมาณ ห้าพัน อ่ะนะสี่ห้าพันบางคนเงินเดือนประมาณ หมื่นสอง หมื่นห้าพัน เงี้ยมันไม่พอหรอกครับมันไม่พอฉะนั้นถ้า work at home ได้ดีดีมากๆนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะฮะ เรื่องกัด การจัด work at home หรือ location ที่อยู่ในห้องนอนของเราสามารถทำงานได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณจะอยู่ร้านกาแฟหรือคุณจะอยู่ ที่ไหนสักแห่งของบนโลกอ่ะคุณก็สามารถทำงานได้ทั้งนั้นโดย คุณใช้มือถือเครื่องเดียวหรือบางคนมีโน้ตบุ๊กนะก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ วันนี้ ไลฟ์สดจบลงแล้วครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ